ส่วนความเห็นของผู้ที่อาจจะมีประสบการณ์ในการดูแลลูกความต่างๆ คดีความต่างๆ อย่างทนายเดชาออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นการเสียชีวิตของอดีตสารวัตรโจ้เหมือนกันเนี่ยนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าจะเป็นการถูกบีบคั้นถูกกลั่นแกล้งต่างๆหรือไม่จนทำให้เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองกรณีนี้มีความเป็นไปได้แล้วก็อาจจะเข้าข่ายนะคะเรื่องของการผิดกฎหมายใหม่ด้วยทีนี้ทางด้านของทนายเดชาพูดถึงแดนสนธยาด้วยค่ะที่เกิดขึ้นในเรือนจำอ้าวมาไล่เรียงกันนะคะข้อมูลจากทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์บอกแบบนี้ว่า
ไปได้ก็มีผู้คุมกับ
คือเราปฏิเสธไม่ได้เลยที่สังคมจะตั้งข้อสังเกตแบบนี้เพราะว่า
นักโทษ นะเพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้มันไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ก็มีเรื่องร้องเรียนมาประจำในฐานะที่ผมเป็นทนายมานานเนี่ยนะครับครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วมีคนเอามา ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มีคดีเกิดขึ้นร้องเรียนต่างๆมากมายส่วนประเด็นของล่าสุดอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยก็มีเบาะแสจากหนังสือร้องเรียนของครอบครัวมีผลตรวจร่างกายที่มีการตั้งข้อสังเกตกันปัญหากับคนในเรือนจำไม่ว่าจะตัวผู้คุมหรือแม้แต่นักโทษด้วยกันเองรวมไปถึงมีคนมาอ้างข้อมูลติดต่อมาที่ทนายเดชาโดยอ้างว่ามีคนในครอบครัวมีสามีอยู่ในเรือนจำคลองเปรมแล้วเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ที่อดีตผู้กำกับโจ้ถูกทำร้ายด้วยบีบคั้นจนปลายทางทำให้เลือกจบชีวิตตัวเองด้วยผ้าขนหนูก็เป็นเบาะแสที่น่าสนใจแม้สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครกล้าเอามาพูดค่ะ
ทีนี้เรื่องแบบนี้สมมุติว่าเขาถูกบีบ
ทางด้านของทนายเดชานะคะบอกว่าเทียบกับคดีที่ทนายเดชาเคยทำไว้เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วคุณผู้ชม มีผู้ชายคนหนึ่งถูกจับไปขังที่ห้องขังของสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในท้องที่นครบาลนะคะ ปรากฏว่าเช้าขึ้นมาผูกคอตายในห้องขัง ครอบครัวก็เชื่อนะคะว่าถูกบีบคั้นกลั่นแกล้งจากตำรวจชุดจับกุม แล้วก็ไปพบร่องรอยการโดนทำร้ายด้วย แต่ปรากฏว่าพอสุดท้ายไปขึ้นศาลทุจริตกลางแพ้คดีค่ะทางเจ้าพนักงานต่อสู้ว่าการกระทำที่เข้าไประงับเหตุ หรือว่าจับตัวผู้ต้องหาเป็นการปฏิบัติหน้าที่ ขณะเดียวกันนะคะ ก็ยากจะพิสูจน์ค่ะว่าการทำร้ายร่างกายหรือว่าร่องรอยบาดแผลต่างๆนั้น ถูกทำร้ายจริง แต่เชื่อมโยงกับการผูกคอตาย หรือเป็นการบีบคั้นถึงขั้นทำให้จบชีวิตตัวเองยังไง
อืมทีนี้พอมาดูในมุมของกฎหมายปัจจุบันค่ะทนายเดชาบอกว่ากรณีของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายใหม่ก็คือพรบอุ้มหายพรบอุ้มซ้อมทรมานเนี่ยแหละค่ะต้องรอดูว่าจะพิสูจน์กันยังไงฟังทนายอธิบายนะคะ
อืม
ทีนี้คำว่ากดดันพิสูจน์ยังไงอะคะว่าถูกกดดันถูกบีบ
มัน ก็นี่แหละครับมันยากตรงนี้แหละนะ
อ๋อ
ในหลักกฎหมายเนี่ยทั่วโลกเลยเหมือนกันเขาก็เขามีทฤษฎีทางกฎหมายว่าทฤษฎีว่าด้วยการกระทำและผลแต่ตอนนี้มันมีกฎหมายเรื่องการทรมานเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเอาไปใช้ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะก็ต้องสืบให้ได้ว่าเนี่ยกดดันลงโทษกลั่นแกล้งด่าทออะไรจน ไม่มีทางออกแล้วตัดสินใจผูกคอตายดีกว่าเอาผ้าขนหนูไปผืนหนึ่งเนี่ยถ้าสืบได้ขนาดนี้ก็ลงโทษ
อืม
จำคุกตลอดชีวิต
โอ้ความยากความง่ายเป็นยังไงเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังกำแพงสูงที่หลายคนบอกโอ้เป็นอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ความยากก็คือว่าเจ้าพนักงานเขาอ้างว่าเขามีอำนาจหน้าที่คุณกระด้างกระเดื่องนะขัดคำสั่งผู้บังคับเจ้าพนักงานนะครับพูดจาไม่สุภาพ
อืม ค่ะ อืม
ทำผิดนั่นผิดนี่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขังมีสิทธิ์ที่จะลงโทษผู้ต้องขังด้วยกันก็ไม่มีใครเสี่ยง
ค่ะอืม
นะ ตำรวจก็ไปทางเดียวกันเขาพวกเดียวกัน
ค่ะ
นะเนี่ยผู้คุมก็ต้องพวกเดียวกันนักโทษใครจะไปเสี่ยง
อืม
ยกเว้นนะครับยกเว้นนะครับนักโทษคนนั้นเห็นเหตุการณ์ตอนนี้ออกจากคุกมาแล้ว
ค่ะ
ถ้าแบบนี้อาจจะเป็นไปได้
อืม อืม ๆ
นะครับ
ค่ะ
ใครจะไปกล้าเสี่ยงอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างสำนักงานผมก็มีคนโทรมาเขาบอกว่าเอาผัวเขาติดคุกอยู่เขา
ค่ะ อืมๆ
รู้เห็นเหตุการณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้พอจะมีข่าวแต่ถามว่าให้สัมภาษณ์สื่อได้ไหมไม่มีใครกล้าเสี่ยงเลย
ค่ะ ส่วนอีกประเด็นนะคะที่มีชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตกันไปนะคะ อีกมุมหนึ่งเลยบอกว่ากรณีนี้อาจจะเป็นการจัดฉากตายหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะคะว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเขามีทรัพย์สินมหาศาลเลยอยู่ข้างนอก
อืม
แล้วก็เคยมีการนำเสนอเรื่องของรถหรูใช่ไหม
ค่ะ
ที่เป็นที่มาของฉายาโจ้เฟอร์รารี่ก็อาจจะมีทรัพย์สินอีกมากมายรออยู่ ก็เลยใช้วิธีการนี้เพื่อออกจากเรือนจำ
โอ้โฮ
มันจะเป็นไปได้เหรอคุณผู้ชม
เออ
ทนายเดชานะคะ บอกว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ เป็นเรื่องเพ้อเจ้อค่ะ เป็นการปั่นกระแสข่าวของคนในเน็ตที่มันมีมาตลอดตลอดทุกคดีดัง เพราะกระบวนการตรวจสอบมันไม่ได้มีแค่บุคคลไม่กี่คน ที่สำคัญค่ะ
อืม
ต้องมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ของศพ มีการพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวบุคคล ก่อนที่จะเอาออกจากเรือนจำ ไปจนถึงการชันสูตรศพที่จะต้องมีการบันทึกภาพจำนวนมาก เพียงแต่ไม่สามารถเผยแพร่เป็นสาธารณะได้ตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คุณน้องยังไงไงก็ให้ความรู้กับประชาชนบ้างนะครับเพราะว่าโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก็มีคนที่ไม่ค่อยทำการบ้านเลยแล้วก็เพจปลอมก็เยอะพวกที่
เออ
เอ่อนำ fake news เข้าก็เยอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับการจะเอาตัวนักโทษออกจากเรือนจำเนี่ยก็ต้องตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ ดูพิมพ์ลายนิ้วมือการจะผ่าศพก็ต้องดู
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ดูอะไรต่างๆนะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องประชาชนทำการบ้านอย่าไปหลงเชื่อข่าว
อืม
fake news ไม่มีหรอกครับเชื่อผมเนี่ย
อืม
ใครจะไปกล้าเสี่ยงนะนะครับผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ คือ มัน มันต้องมีหลายคนที่เป็นองค์ประกอบในการตรวจสอบถูกต้องไหมคะ?
ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับการจะเอาศพออกจากเรือนจำอ่ะ
เออ
นะครับนะมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่มีครับเนี่ยบางคนก็เรียก
ทนายก็พยายามจะย้ำนะคะว่าถ้าเรื่องของการจัดฉากเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเพราะว่าหลังจากเนี่ยขั้นตอนกระบวนการที่เราได้เห็นกันจนมาถึงวันนี้ค่ะที่ครอบครัวไปรับร่างเพื่อไปบำเพ็ญกุศลเนี่ย
อืม
มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ผ่านการตรวจสอบหลายขั้นตอนเดี๋ยวรอติดตามเรื่องของการทำคดีกันต่อไป